ในส่วนของ CAD for Tooling ยังไม่หมดนะครับคำสั่งของ Solid สามารถใช้งานกับผิว Surface ได้ อันนี้คือเป็นสไตล์ของ Cimatron เลย ที่เรียกว่า Hybrid Modeling แบบ Fully นะครับเราสามารถเอาคำสั่งของ Solid Model เนี่ย apply ลงบน Surface ได้ ง่ายกว่าการทำ Surface เพียวๆ เยอะ แล้วก็สามารถทำได้เร็วกว่า Surface ทั่วไปเยอะ แล้วก็มีคุณภาพดีกว่าคือว่ามันไม่มี gap ถ้าใครเคยทำ Surface มาก่อนเนี่ยจะสังเกตว่าเวลาทำแล้วมันจะเกิด gap ขึ้นระหว่างรอยต่อของผิวนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราใช้คำสั่งของ Solid กับผิว Surface ฉะนั้นในเรื่องของ gap ในเรื่องของคุณภาพของผิวงานตรงนั้นดีกว่าแน่นอน นะครับใน E10 เนี่ยเราได้ปรับปรุงคุณภาพทางด้าน Hybrid Modeling ให้ดียิ่งขึ้น อันนี้คือ Solid Advantage นะครับก็คือข้อได้เปรียบของตัว Solid Modeling เนี่ยซึ่งแต่เดิมมีอยู่แล้วนะครับ CAD ทั่วๆไปก็มีอยู่แล้วนะครับก็คือสามารถขึ้นงานได้ง่าย ขึ้น shape ได้ง่าย สามารถทำภาพประกอบได้เอาชิ้นส่วนอื่นมาประกอบกับมันได้ จากนั้นจะทำ R fillet ทำ Pocket อะไรก็ง่ายไปหมด Solid Modeling แต่ Cimatron ไม่ใช่ Solid Modeling แบบนี้เท่านั้นที่มี Cimatron มี Open Solid นะครับซึ่งมีข้อได้เปรียบเหนือกว่า จาก Solid ก้อนตันนะครับเราสามารถที่จะทำงานบน Solid ก้อนเปิดได้ Extrude ได้เหมือนกัน บน Solid ไอ้บน Surface นะครับจะ add ตรงนี้เข้าไปก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่เชื่อฟังแล้วอาจงงๆลองดูนะครับอันนี้เป็นวิดีโอสั้นๆยกตัวอย่าง ครับเราเปิดตรงนี้ออกผมลบ Surface ด้านบนทิ้งไป ตอนนี้ปลายเป็น Solid เปิด จากนั้นผมใช้คำสั่ง solid round นะครับเลือกครอบทั้งหมดเพื่อที่จะทำ R แบบ solid ก็สามารถทำได้ นะครับแล้วก็ทำ solid remove extrude กับ solid เปิด ก็เกิดขึ้นเหมือนกัน นะครับแล้วก็ทำเป็น solid นะครับ add นะครับเข้าไปที่คำสั่ง solid add extrude ครับเลือก contour กับทิศ add เข้าไปก็เหมือนตัวอย่างในสไลด์เมื่อกี้นี้เลยนะครับอันนี้คือความสามารถในเรื่องของ Hybrid Modeling ของ Cimatron นะครับที่เราสามารถใช้คำสั่ง solid บนผิว surface ได้ มันมีประโยชน์อะไรกับ งานของเรา ถ้าเราต้องปิดผิวนะครับ PL หรือ parting line บริเวณที่มันสลับซับซ้อนค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยโอ้โหทำยังไงเนี่ย ทีแรกผมดูแล้วผมก็นึกไม่ออกงั้นทำยังไงดี มาดูวิธีการทำนะครับตอนนี้เราก็จะใช้คำสั่งของ Solid ผสมกับ Surface ในสลักของ Hybrid Modeling Sweep ตรงนี้ออกมาชน plane ตรงกลาง Sweep ไปชน plane ตรงกลาง จากนั้นปิด ด้านล่างโดยการเลือก contour นะผมเลือก contour ปุ๊บ เลือกแบบ chain curve start กับ end นะครับเราก็ได้ surface ผิวปิดแบบนี้ จากนั้นเราสามารถที่จะแก้ไขขอบของผิวชิ้นงานได้ เราสามารถเขียนขอบของผิวใหม่ให้มันนะครับผมบอกว่าอยากได้ตรงนี้เป็นเหลี่ยมๆผมก็เขียนเส้นนี้ขึ้นมาเส้นหนึ่งเขียนเส้นนี้อีกเส้นหนึ่ง มันก็จะกลายเป็น surface เหลี่ยมจากนั้นเราก็ลบเส้นที่เราไม่ต้องการออก ผิว surface ก็จะกลายเป็นรูปใหม่ ที่เราสเก็ตให้มัน จากนั้นเราก็จะเชื่อมเส้นตรงนี้นะครับสร้างเป็นผิว surface ใหม่ขึ้นมา จากนั้นเราก็ merge นะครับใช้คำสั่ง solid merge รวม open object ที่เป็น solid เนี่ยเข้าด้วยกัน merge ทีเดียวไม่ต้อง trim ไม่เหมือนผิว surface ที่เราเคยทำมาเมื่อก่อนนะต้อง trim นะครับอย่างเช่นรอยโบตรงนี้นะครับเราก็จะปิดผิว fill เข้าไป สังเกตเส้นนะครับเส้นตรงนี้ยังมีอยู่นะครับเส้นตรงนี้ยังมีอยู่ เดี๋ยวอย่ากระพริบตาเพราะเดี๋ยวมันจะหายไปโดยที่ท่านไม่รู้ตัว ครับผมก็ใช้คำสั่ง merge ทั้งหมดเข้าด้วยกัน หายไปแล้ว กลายเป็นผิวเดียวกัน ทั้งที่มันเป็นคนละผิว นะครับ ผมใส่ taper นะครับโดยอ้างอิง reference plane กับ plane ระนาบตรงนี้แล้วก็ใส่ taper 5 องศานะครับตรงนี้มี taper เรียบร้อย บน open surface นะครับบน open solid นะครับเป็นผิว จากนั้นใช้คำสั่ง solid round ครอบปึ๊บ เลือก edge ทั้งหมด กับเลือกเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วก็ยกเลิกการเลือกบาง edge ออกไป ส่วนตรงไหนที่เราต้องการ R ที่แตกต่างเราก็คลิกที่ตรงนั้นแล้วเราสามารถใส่ R ที่เราต้องการเข้าไปได้ครับนอกเหนือจาก R ในพารามิเตอร์ครับตรงนี้ก็จะเป็น R5 ตรงนี้จะเป็น R3 ก็ทำได้แบบนี้ครับ ข้อได้เปรียบก็คือ Cimatron E9 ครับเราต้องใช้ tree จำนวนค่อนข้างเยอะเลยใช้ process หลาย process กว่าที่จะได้งานแบบนี้ออกมาแต่ใน Cimatron E เวอร์ชัน10 เราสามารถที่จะลดขั้นตอนในการทำงานได้นะครับตรงนี้ก็คือจะช่วยให้งานของเราเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ สามารถ เร็วกว่าเดิม 50% มาอีกแล้วเมื่อกี้ 30 50 นะครับอย่าเชื่อผมนะฮะอย่าเชื่อ โม้เปล่าก็ไม่รู้ นะฮะ อิเล็กโทรดครับถัดมาในส่วนของอิเล็กโทรด ในงานของอิเล็กโทรดเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งของอิเล็กโทรดก็คือว่าจำนวนของอิเล็กโทรดที่มันเยอะ งานบางงานอย่างเช่นงานที่เป็นฝาครอบ ทีวีหรือฝาครอบ LCD อย่างเงี้ย อิเล็กโทรดบานเลยมีเป็นร้อยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย Cimatron ได้มี solution ออกไปแล้วก็คือเราสามารถที่จะใช้ template มาช่วยในการสร้างอิเล็กโทรดนะครับเราสามารถ save template รูปแบบการสร้างอิเล็กโทรดเอาไว้ได้เราแค่ครอบปุ๊บแล้วก็ apply template มันก็จะออกเป็นอิเล็กโทรดก้อนใหม่ขึ้นมาให้เราทันที อันนั้นคือมีความสามารถอยู่ในเวอร์ชัน9นะครับแต่ตัวนี้ในเวอร์ชัน10เวลาที่เราสร้างอิเล็กโทรดได้แล้วง่ายๆเป็นร้อยเลย ปรากฏว่า เราอยากจะ rename มันนะ อิเล็กโทรดเป็นร้อยอันจะ rename ยังไง คลิกขวา rename ทีละอันทีละอันมันก็โอ้โห กว่าจะเสร็จนะครับ Cimatron ก็เลยให้ solution ใหม่ก็คือสามารถที่จะ rename อิเล็กโทรดได้นะครับ สังเกตดูงานตรงนี้นะฮะคิดว่ามีอิเล็กโทรดทั้งหมดกี่ตัว ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่คือ list ของอิเล็กโทรดทั้งหมดที่มี ถ้าเราจะต้อง rename มันทีละอันทีละอันทีละอันโอ้โหตายแน่เที่ยงคืนก็ไม่เสร็จ solution ของ Cimatron ก็คือมี rename electrode ตรงนี้ให้เพิ่มขึ้นมา สามารถที่จะจัดการเกี่ยวกับชื่อของอิเล็กโทรดได้ง่ายๆนะครับแค่คลิกเดียว rename เสร็จ73 อิเล็กโทรดใน1คลิก นะครับอันนี้ก็คือจากเมื่อก่อนที่เรามีปัญหาอยู่เสียเวลากับตรงนี้มากเราก็สามารถที่จะลดเวลาตรงนี้ลงได้แล้วเป็น solution ที่ Cimatron พัฒนาขึ้นมาครับ Die Design โอ้โหอาจจะมีหลายคนที่อยากจะดูตรงช่วงนี้ แต่มันมีอะไรใหม่น้อยเหลือเกิน นะครับนอกจากไอ้ Machine Simulation แล้วนะไอ้ไม่ใช่ Machine Simulation เป็นไอ้ Motion Simulator นะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะ extract เป็น insert นะครับได้ง่ายๆก็คือถ้าเราดีไซน์ ตัวพันนะครับหรือตัว die อยู่เนี่ยแล้วเราต้องการที่จะตัดตรงนี้มาเป็นก้อน insert นะครับเพื่อที่จะ machine ด้วยโลหะที่มันแข็งขึ้นนะครับเราก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยก็คือ ตามวิดีโอนี้ ครับ เราก็ใช้วิธีการสร้าง contour แบบครอบนะครับให้มันสร้างกรอบขึ้นมาเราแค่เลือก ช่องที่เราเจาะเอาไว้นะครับจากนั้นมันจะตีกรอบขึ้นมาล้อมรอบ ช่องที่เราเลือก จากนั้นเราใส่ค่า offset นะครับว่าเราจะให้ offset ออกจากโอ้โทษทีกดผิดนะครับขอนิดนึง เอา โอเค ใช้คำสั่ง curve นะครับจากนั้นเข้าไปเลือก ว่าเราจะสร้าง curve แบบล้อมกรอบเราเลือก contour 2อันจากนั้นมันก็จะสร้าง เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมล้อมรอบขึ้นมาจากนั้นเราใส่ค่า offset บอกว่าจะให้ห่างจาก contour ที่เราเลือกเนี่ยเท่าไหร่ มี R ไหมนะครับจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง extract เป็น insert ก้อนใหม่ขึ้นมาซึ่งเราก็จะได้ component ใหม่ขึ้นมา ก็คล้ายๆกับ lifter หรือว่า slider เมื่อกี้นี้lifter หรืออะไรนะ lifter หรือ insert นะครับ เราก็จะได้เป็นช่อง แล้วก็ได้ชิ้นงานชิ้นใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งซึ่งเป็น insert ตรงนี้ ก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับในส่วนถัดไปก็คือจะเป็น parametric import ตัว parametric import เนี่ย เขามีเอาไว้เพื่อเวลาที่เราต้องเขียนรูปงานแบบนี้บ่อยๆอย่างเช่นเราทำ dimple นะครับเราต้องเขียนไอ้แบบเนี้ย บนชิ้นงานของเราเนี่ยตลอดเลย เราสามารถที่จะสร้าง เป็นคล้ายๆกับ library ของเราเนี่ยเก็บเอาไว้ได้รูปร่างงานแบบนี้สร้างเก็บไว้เลย เวลาที่จะใช้เราก็ import มันเข้ามา import จาก library เข้ามา ระหว่างที่เรา import เนี่ยเราสามารถแก้ไข dimension มันได้นะครับเพราะว่ามันเป็น solid model ก็เหมือนกับ solid model ทั่วๆไปอ่ะเปลี่ยนขนาด รูปภาพมันก็อัปเดตตามนะครับเปลี่ยนความยาวเปลี่ยนความกว้างเปลี่ยน R เปลี่ยนอะไรตรงนี้มันก็จะอัปเดตตาม ฟังก์ชันนี้เนี่ยสามารถช่วยลดเวลาได้จากใน E9 เนี่ยซึ่งเราต้องเขียนทุกจุดนะครับถ้าเรามีจำนวนที่เราต้องเขียนเยอะๆเนี่ยเราต้องใช้ถึง10นาทีนะครับแล้วก็ใช้ถึง15 operation การแก้ไขก็คือยากกว่านะครับในส่วน E10 เนี่ยเราใช้แค่1นาทีคือเรา import เข้ามาเลยจากนั้นปรับ dimension ปรับตัวเลขการแก้ไขก็ง่ายๆจิ๊บๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่งานที่เขาจำเป็นต้องเขียนอย่างเช่นตัวนี้เราก็เซฟเอาไว้ได้นะครับเป็น library ของเราจากนั้นเราก็ดึงเข้ามาวางตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเราก็เซฟเป็น library ระหว่างที่เรา import เข้ามาปรับขนาดได้นะครับปรับขนาดได้ไม่ใช่เป็นขนาดที่ fix ตายตัวนะฮะปรับกว้างปรับยาวปรับให้มันลึกขึ้นอะไรได้หมด ตรงนี้ก็คือช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ไวขึ้นและก็ประหยัดเวลามากขึ้นนะครับถ้ามีจำนวนอย่างงานตัวนี้100แห่งที่เราจะต้องเขียนเนี่ยเราก็คูณเข้าไปเลยนะครับแห่งหนึ่งประหยัดเวลาได้9นาที ต่อ14 operation ใน1แห่งนะครับเราก็คูณ100เข้าไปนะครับก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรที่เราสามารถที่จะ save เวลาตรงนั้นได้ อันนี้ approve แล้วนะครับจากเกาหลีนะครับคือเขาใช้ฟังก์ชันนี้อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ approve ได้เลย